สาวมึนค่าซ่อมรถประตูบานเดียว 180,000 ค่าแรง 60,000 วันที่ 19 มกราคม 2564 ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าเพจ Facebook ชื่อ Social Hunter V22 ได้โพสต์เรื่องราวที่ชาวเน็ตรายหนึ่งได้แชร์ประสบการณ์สุดปวดใจ หลังจากสาวคนหนึ่งขับรถเบนซ์ซึ่งเป็นรถทดแทนระหว่างซ่อม ไปชนและต้องรับผิดชอบค่าเสียหายที่ตามมา ซึ่งเป็นรอยความเสียหายที่ประตูบานหนึ่งด้วยค่าเสียหาย 180,000 บาท เฉพาะค่าแรง 60,000 บาท โดยระบุข้อความว่าค่าซ่อมประตูรถ 180,000 ราคานี้แพงเกินไปไหม ขอเตือนเลยไม่รวยจริงอย่าหาขับนะเบนซ์ตรงนี้หัวรถทั้งน้ำตาเลย ซ่อมประตูเกือบ 180,000 เฉพาะค่าแรง 60,000 จากนั้นเธออธิบายว่าขับรถย้อนศรออกมาเพราะไม่รู้แต่เกิดอุบัติเหตุขึ้น เธอยินดีรับผิดชอบโดยรถคันดังกล่าวเป็นรถทดแทน เพราะรถของเธอรอเปลี่ยนยางอยู่ แค่ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทำเอาอึ้งไปเลยทีเดียว โดยโพสต์ได้ระบุว่าสรุปค่าซ่อมรถเกือบ 180,000 กับความเสียหายของประตู1บาน อะไหล่ 12,280 ภาษี 11,359 ค่าแรง 60,000 เขาบอกมันเป็นศูนย์ห้างไงค่าแรงเลย 60,000 เลยต้องจำยอม ถามเขาแล้วว่าทำไมมันสูงจัง เขาบอกว่าก็มันซ่อมห้างอ่ะคุณจะไปคิดกับของนอกมันไม่ได้อ่ะคนละเกรด อ่ะโอเคทำอะไรไม่ได้ แต่คือทึ่งในส่วนของประตูหลังขวาไม่ได้เป็นอะไรเลยจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ถามว่ารถมีรอยอยู่แล้วไหม ก็มีนะ ตั้งแต่รับรถมาใช้ รอยขีดเล็กๆน้อยๆรอบรถไม่ได้น่าเกลียด แต่มาคิดในบิล 8,500 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ